โดยพิธีกรรมภายในงานเริ่มด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร หฤทัย โอกิวาระ และกัลยาณมิตรกานดาอาราบะ เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด โดยพระสราวุธ ญาณสโร ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใสๆ ก่อนที่จะได้จัดกิจกรรมสหวาระเดือนพฤศจิกายน จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังได้ชมสื่อสหวาระเดือนเกิด พร้อมทั้งได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และอธิษฐานจิตปล่อยปลา ก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำโยโดคาวะค่ะ